23บวก61บวก15ลบ77เขียนคำตอบครับ ข้อที่12เศษ0 22บวก9ลบ17บวก55เขียนคำตอบครับ ข้อที่13เศษ0 28บวก5ลบ12บวก59เขียนคำตอบครับ ข้อที่14เศษ0 28ลบ9ลบ9บวก19เขียนคำตอบครับ ข้อที่15เศษ0 18ลบ6บวก58ลบ60เขียนคำตอบครับ ข้อที่16เศษ0 9บวก24ลบ3ลบ13เขียนคำตอบครับ ข้อที่17เศษ0 64บวก7ลบ15บวก24เขียนคำตอบครับ
โอ้ย
ข้อที่18เศษ0 9บวก28ลบ15บวก8เขียนคำตอบครับ ข้อที่19เศษ0 59บวก4ลบ10บวก26เขียนคำตอบครับ ข้อที่20ข้อสุดท้าย58บวก13บวก5ลบ66เขียนคำตอบครับ
ได้